มาต่อกันนะครับที่ องุ่นญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์เคียวโฮนะครับ หลังจากที่เรา ได้จุ่มยา สลายเมล็ดเสร็จนะครับ ลูกมันก็จะโตนะครับ ก็หลังจากจุ่มไปประมาณ ก็แล้วแต่ขนาดนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ย ก็หลังจุ่มไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ลูกก็จะโตขนาดนี้นะครับ หลังจากลูกโตได้นะครับ เราก็จะทำการซอยนะครับ อย่างตรงนี้อาจจะรอให้โตหน่อยนะครับ ก็ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ก็ หลังจุ่มนะครับ ลูกโตเราก็จะซอยนะครับ ซอยให้ได้แบบนี้นะครับ ก็หลักการเดียวกันนะครับ ก็คือซอยให้ห่างนะครับ เหมือนกับองุ่นบิวตี้ องุ่นเฟรม หรือว่าแบ็กโอปอนะครับ อันนี้จะพามาดูนะครับ อันนี้คือซอยแล้วนะครับ ส่วนผลที่ยังไม่ได้ซอยนะครับ ก็จะเป็นช่อนี้นะครับ แล้วก็ พวงนี้นะครับยังไม่ได้ซอยนะครับ ก็หลังจากที่เราแต่งช่อมาขั้นแรกนะครับ เราก็จะได้ทรงประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นทรง ที่ เหมือนกับทางญี่ปุ่นนะครับ หรือว่าทางเกาหลีนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลอง ทำดูนะครับ และเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ มาให้ดูนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ทาง ViriyaFarm นะครับ แล้วก็ทาง YouTube รักเกษตรนะครับ สวัสดีครับ